สวัสดีปีใหม่ชาวราศีธนูทุกคนขอให้ปีใหม่ปีนี้ราศีธนูมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนา รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะ แล้วก็สมหวังในความรักด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้จะเป็นเช่นไรมาดูกันค่ะแม่หมอยังจะไปเดือนธันวาอยู่ <laughs> มาดูกันนะคะ เดือนแรกของปี มาดูกันนะคะ พลังงานภาพรวมเป็นช่วงจังหวะที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หนุนคุณนะสำหรับบางคนอาจจะมีการสวดมนต์ไหว้พระเยอะขึ้นนั่งสมาธิเยอะขึ้น หรือมีการไปโรงเรียนอะไรใหม่ๆด้วยเข้าใกล้ครูบาอาจารย์นะคะ หรือมีที่ปรึกษาดีๆ รวมถึงตัวเราเองอาจจะเป็นที่ปรึกษาดีๆ อาจจะเป็นคีย์สำคัญให้ใครบางคนได้ก้าวต่อไปในชีวิตนี้ได้ด้วยนะคะ ช่วยให้เขาก้าวต่อไปได้ในชีวิตนี้นะ ได้ที่ปรึกษาดีๆ แล้วตัวเราเองก็เป็นที่ปรึกษาดีๆด้วย มีความนิ่ง มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีความน่าเข้าใกล้ <laughs> ก็ว่าไปนั่นนะ อ่ะ ยังไง The Devil นะคะ ให้ระมัดระวังใครบางคนก็ อาจจะ อืม จากสายบุญอาจจะไปสายมืดๆเทาๆดำๆนี้ก็เป็นไปได้นะ ให้ระมัดระวังการโดนหลอกโดนโกงนะคะ หรือใครบางคนที่เข้ามาด้วยความลุ่มหลง มาล่อลวงคุณ หรือบางทีในตัวของโมหะโทสะ หรือความหลงไหลเนี่ยอาจจะนำพามาซึ่งปัญหาให้เราได้ อ่า อันนี้พูดแบบกว้างๆรวมๆไปนะคะ อันไหนที่มันเป็นอบายมุขก็ต้องระมัดระวัง ทีเนี้ย มองเห็นในตัวของพันธุเจ้าที่เจ้าทาง ผีปีศาจเนี่ย <laughs> อาจจะอยู่ในบ้านคุณหรือเปล่านะคะ หรือว่าอาจจะแผงฤทธิ์แผงเดชนะ อ่ะ ดังนั้นอันเนี้ยเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้อง แม่หมอมองว่าต้องเปิดให้แสงมันเข้าบ้านบ้างนะคะ ทำความสะอาดปัดกวาดอะไรให้มันดีๆ ให้มันเป็นพลังงานที่ดีๆบ้างนะ มันก็จะทำให้เราแบบจิตใจอ่ะไม่ห่อเหี่ยวหรือไม่ได้มองโลกในด้านที่หมกมุ่นเกินไป อืม บางทีมันอาจจะมีแบบ dark side อะไรที่อยู่ในใจของเราอะนะคะ อ่ะ เปิดรับพลังงานแสงแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย The Magician เข้ามาอะไรเนี่ยธนูนะ <laughs> ธนูเนี่ยไปสายมูซะมากกว่าแหละนะคะ ดูจากพลังงานไพ่ บางคนเป็นพ่อหมอแม่หมอด้วยนะคะ แอบเป็นจอมขมังเวทได้ด้วยนะสำหรับบางคนนะคะ อ่ะ ยังไงนะคะ The Magician เป็นช่วงจังหวะของการติดต่อสื่อสาร การเข้าไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ คำพูดคำเจรจาในเรื่องของโซเชียลก็โดดเด่นนะคะ การแก้ไขปัญหา ของคุณนี่โดดเด่นนะ เอาตัวรอดได้ ดังนั้นเดือนนี้ไม่ต้องห่วงคุณเลย The Star พูดในเรื่องของการตั้งเป้าหมายนะคะ การปล่อยวาง การตั้งเป้าหมาย ปล่อยวาง ไม่ใช่แบบปล่อยวาง ปล่อยวาง ไม่ใช่นะคะ ปล่อยวาง อ่ะ ที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรก็ว่าไปนะคะ เป็นช่วงจังหวะรักษาสมดุล ให้ใจของเราอยู่ในพลังงานบวกมากที่สุด ไม่ต้องไปแตะดราม่าอะไรใดๆนะ อยู่กับตัวเองโฟกัสในตัวของแผนการเป้าหมายของตัวเองดีกว่านะคะ ตั้งเป้าปักหมุดสำหรับเดือนแรกของปี ปีนี้จะทำอะไรให้สำเร็จคุณจำเป็นที่จะต้องตั้งเป้าหมายนะคะ แล้วซอยย่อยในแต่ละเดือนว่าอะไรที่จะสำเร็จนะคะ แล้วมันจะถูกซอยย่อยว่า ในความสำเร็จแต่ละเดือนของคุณน่ะ คุณจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ เพื่อให้มันไปถึงเป้าหมายของคุณ จังหวะนี้ไพ่ใบนี้มาเนี่ย The Star มองข้ามไม่ ไม่ได้นะคะว่า ถ้าคุณตั้งเป้าหมายคุณจะได้ตามเป้า ในเวลาที่เหมาะสมแล้วก็คู่ควรในเวลาที่เราวางแผนไว้นั่นแหละนะคะ อย่าเร่งจนเกินไป มันไม่มีความสำเร็จใดที่มันจะสร้างให้มันสำเร็จได้ในชั่วข้ามคืนนะคะ ทุกอย่างมันผ่านการสะสม จากความมีวินัยของเรานี่แหละนะคะอ่ะแต่ถ้าเราไม่ตั้งเป้าหมายเลย เราก็จะไม่ได้อะไรเลยนะ ไพ่ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งนะคะ ในการที่จะกระตุ้นเรานะคะ แม่หมอมองว่าไพ่ใบนี้ออกยังไงก็ดี แต่สำคัญที่สุดเราต้องปักปักหมุด จี พี เอส เราไว้ ถ้าไม่ปักหมุดมันไม่รู้จะไปไหนก็ไม่รู้มันล่องลอยนะคะ อ่ะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็สิ่งที่ขอสิ่งที่อธิษฐานจะเป็นจริงนะคะ การอธิษฐานการขอมันก็เหมือน เหมือนเราได้ ยืนยันในสิ่งที่เราต้องการ มันจะสร้างแรงผลักดันให้กับใจเรา แล้วก็สร้างกฎแรงดึงดูดให้มันเกิดขึ้นนะคะ ใช้ให้มันถูกต้องถูกที่ถูกเวลาถูกเรื่องถูกราวเนี่ย อันนี้เหมาะมากเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ ในตัวของการงานเป็นยังไง การงานมีการตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน ใครที่ว่างงานอยู่ รองานอยู่ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเงินจะหมดกระเป๋าแล้ว หรือเมื่อไหร่จะได้สักทีนะ มันจะมีงานเข้ามาในช่วงจังหวะที่เหมาะสมนะคะ ไพ่ใบนี้ก็ถือว่าเป็นไพ่บุญอุ้มส่งตัวหนึ่งนะคะ ที่จะไม่ให้คุณตกต่ำนะ เพียงแต่ความสำเร็จบางอย่างมันอาจจะมาช้า แต่มันมาแน่ๆแหละนะคะ จังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะที่ ปลุกแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะคะ คุณอาจจะไปอยู่ในท่ามกลางธรรมชาติ หรือในที่ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่ที่ตกแต่งประดับประดาสวยงามนะ มันจะกระตุ้นให้คุณ มากๆเลยนะคะ ไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะมันจะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานก็สบายๆนะคะ ความสำเร็จเป็นไป ตามที่ตั้งเป้าหมายนั่นแหละ แต่มันจะเป็น แบบช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ อ่ะช่วงจังหวะนี้คุณอาจจะโดดเด่นในเรื่องของการ เป็นที่ปรึกษาหรือถ่ายทอดในเรื่องของความรู้ก็เป็นไปได้ครูบาอาจารย์แบบนี้ได้หมดเลยนะคะ หรือให้คำปรึกษาใคร รวมถึงมีกูรูผู้รู้มาให้คำปรึกษาคุณนะ ในเรื่องของความมุทะลุเนี่ย การที่เราอยากจะให้มันไปถึงเป้าหมายโอเคอันนั้นก็ถือว่าเป็นพลังงานของธาตุไฟที่สามารถที่จะใช้ได้ด้วยดีนะคะแต่ก็ต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ของเราด้วยบางทีถ้าเราเจ้าโทสะมากจนเกินไปใครก็ไม่อยากเข้าใกล้นะคะต่อให้มีอำนาจบารมีก็ คือถึงเขาจะกลัวเราแต่จริงๆในใจเขาอาจจะ สวนทางกับสิ่งที่ เขาแสดงออกให้เราเห็นก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นควบคุมในเรื่องของสภาวะอารมณ์รวมถึงอาจจะมีคนที่เป็นสภาวะอารมณ์หัวรุนแรงท้าทายคุณเนี่ยเข้ามา แล้วก็ให้ระมัดระวังใน งานบางอย่างหรือมีคนมาเสนอในเรื่องอะไรที่มันเป็นสีเทานะคะ อะไรที่มันไม่ค่อยดีอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยงานต่อให้ไม่เคยทำคุณก็สามารถที่จะทำได้แล้วก็สำเร็จคุณอาจจะเป็นตัวกลาง อาจจะทำงานเป็นนายหน้าก็ได้หรือเป็นนักสื่อสารนักทำคอนเทนต์โซเชียลอะไรแบบนี้ไม่เคยเรียนไม่เคยทำมาก่อนคุณก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้แล้วก็ทำมันได้นะคะคุณอาจจะโดดเด่นในเรื่องของงานพิธีกรก็ได้นะคะหรืองานที่จะต้องถ่ายทอดคำสั่งจากผู้หลักผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ได้หมดเลยเป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยแหละนะคะดังนั้นคำพูดของคุณช่วงจังหวะนี้น่าเชื่อถือมากๆมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความเป็นอะไรที่มันทันสมัยเข้ากับยุคนะคะ สำหรับใครที่รองานใหม่แม่หมอบอกแล้วว่าจะได้งานใหม่ ในเวลาที่เหมาะสมนะคะงานมันอาจจะดูเหมือนมาแบบช้าๆแต่มันจะได้แน่นอนนะคะ อ่ะต่อมามาที่เรื่องของการเงินการเงินเป็นยังไงนะคะการเงินเข้าซ้ายออกขวาเข้าขวาออกซ้าย อ่ะยังดียังมีให้เข้านะคะช่วงจังหวะนี้จะใช้จะจ่ายอะไรก็ต้องคิดให้มากๆนะคะอ่ะเงินทองมันมาแหละมันมาตามระบบนะคะยังดียังมีเงินเข้ามาแม่หมอก็ว่าอย่างนั้นนะคะมันเหมือนแบบช่วงจังหวะนี้ในใจเราอะเหมือนโฟกัสในเรื่องของรายจ่ายอะไรที่มันเป็นใหญ่ๆนะคะ ดังนั้นเราอาจจะลืมโฟกัสในเรื่องของการหาเงินเข้ามาเราคิดแต่ในเรื่อง ที่เราแบบฉันจะต้องไปซื้ออันนั้นอันนี้ <laughs> อย่าอย่าเพิ่งไปโฟกัสอันนั้น ให้โฟกัสในเรื่องของการหางานก่อนนะคะ อืมหาเงินเนี่ยหางานที่มันสร้างเงินเนี่ย หารายได้เสริมอะไรก็ได้นะคะอย่าเพิ่งไปโฟกัสว่าเราจะต้องซื้ออันนั้นอันนี้นะคะอืมมันมีแนวโน้มว่าตัวคุณอาจจะอยากได้รถใหม่ก็ได้ แล้วมันราคาแพงด้วยนะหรือว่าซื้อบ้านก็ได้นะคะหรือมีค่าใช้จ่ายอะไรใหญ่ๆที่เกี่ยวกับ บ้านกับรถอะไรแบบนี้นะอันเนี้ยต้องเบรกไว้ก่อนนะคะเพราะบางทีนะอาจจะเจอเขาโกงราคาหรือของมันไม่ตรงปกนะถ้าเราจะไปซื้อบ้านหรือซื้อรถในช่วงจังหวะนี้นะคะ แม่หมอคิดว่าแบบวางไว้ก่อนมันมีแนวโน้มว่าบางทีคุณอาจจะไปกู้ยืมมาเพื่อซื้อแล้วก็เดี๋ยวไว้ ผ่อนทีหลังอะไรแบบนี้เราเจอดอกโหดหรือบางทีอะเราอาจจะคิดว่า เราซื้อได้เราจะผ่อนได้นะคะแต่แบบไพ่ก็แบบ อืมมันจะมีปัญหานะอืมดังนั้นช่วงจังหวะนี้ถ้าจะต้องซื้ออะไรที่มันเป็นมูลค่าเยอะๆในเรื่องรถใหม่บ้านใหม่อันนี้วางไว้ก่อนนะคะ เจอหลอกหรือเจอโกงราคาอย่างนี้นะคะ ของไส้ในมันอาจจะไม่ดีจริงนะคะ ดูด้านนอกมันอาจจะดูแซ่บนะอพอไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วมันรู้สึกว่าแสบเหลือเกินนะอืมอันนี้พูดถึงเรื่องรถกับบ้านนะคะ อ่ะยังไงต่อแต่การเงินน่ะ คุณก็สามารถที่จะหมุนได้นะ หาช่องทางหาเงินหาทองโซเชียลเนี่ยคำพูดคุณโดดเด่นนะคะใช้ให้เป็นประโยชน์ การเงินแบ่งรับแบ่งจ่ายนะคะอย่าไปเปย์ให้ใครจนหมดตัว พอหันมาผัวข้างๆก็ไม่มี <laughs> จบเลยนะคะไปเปย์ให้เขาจนหมดนะคะผัวข้างๆก็ไม่มี <laughs> ยังไงนะคะเออบางคนไปทุ่มให้กับความรักมากนะคะเนี่ย The Devil เข้ามาเราอาจจะไปเปย์ให้ ให้ผู้หญิงผู้ชายก็ได้ให้ใครก็ได้นะคะทั้งรักทั้งหลง มากๆบางคนปาร์ตี้ฉ่ำเลยนะคะหมดตัวเลยบางคนเสียเป็นแสนแขนก็ไม่ได้จับนะคะหรือได้จับก็ไม่ได้ความจริงใจนะคนที่มันจะอยู่ด้วยกันมันต้องช่วยกันหาเงินหาทองเนาะก็ต้องไม่มาเอาเปรียบกันนะคะ The Star ก็บอกว่าให้แบ่ง เงินไปด้วยนะคะเงินที่รับเข้ามา ให้ใช้จ่ายแบบ สมถะ <laughs> แล้ว The Star ดูสิมันเทไปจนแต่ว่านี่มันเป็นบ่อไงอันนี้เทลงดินนะก็มองว่ามีทั้งทั้งรับทั้งจ่ายนั่นแหละแล้วก็มีแบ่งเก็บด้วยนะคะ ทุกคนบอกแล้วโชคแล้วแม่หมอโชคไม่ค่อยเด่นนะคะ <laughs> ไม่ค่อยเด่นพักก่อนก็ได้ อ่ะต่อมา มาที่เรื่องของความรักความรักเริ่มต้นที่คนมีแฟนคนมีแฟนจะเป็นยังไงเดือนมกราคมนี้นะคะ จริงๆสามถ้วยก็ชุ่มฉ่ำเข้าใจกันนะคะแต่บางทีแฟนของเราก็อาจจะไปปาร์ตี้ฉ่ำก็ได้นะคะหรือว่าเป็นช่วงจังหวะที่เรากินดื่มเที่ยวแบบคือใช้เงินคือมีความสุขอะช่วงจังหวะนี้นะคะสามถ้วย หรือแบบมีปาร์ตี้คนละบริษัทอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะซึ่งคุณก็พยายามที่จะนิ่งแหละหรือเขาก็ได้นะคะแต่มันมี The Devil อาจจะมีในเรื่องของการหึงการหวงเกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะคะไปดูในตัวของโซเชียลก็อาจจะทำให้รู้สึกแบบเสียความรู้สึกปะทะคารมยิ่งเราอยู่ไกลกันน่ะก็ยิ่งคิดมากนะคะเนี่ยห้าถ้วยนะคะเจ็ดถ้วยคิดได้ต่างๆนานานะคะจริงๆแบบคาดหวังคาดฝันว่าเฮ้ยเราเริ่มต้นปีใหม่เราจะไปทำบุญไหว้พระเก้าวัดด้วยกันเธอก็ไม่ไปนะเธอจะไปที่เดี๋ยวไปรัชดาซอยสี่หรือจะไปที่ไหน <laughs> ไปที่ไหนบ้างอะที่เที่ยวนะคะไม่รู้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเธอไปตรงนั้นตรงนี้แทนที่จะได้ไปไหว้พระเก้าวัดเนี่ยกลายเป็นเธอน่ะไปเที่ยวทุกผับมาเลยอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้มันทำให้เราคิดมากนะในเรื่องของความสัมพันธ์ใช่อยู่ว่าก็ปรับความเข้าใจกันนะคะแต่แบบ The Star เข้ามา ก็หิวใจกันและกันแหละพูดคุยกัน บางคนก็มีโมเมนต์ไปเที่ยวต่างจังหวัด หรือไปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันก็เป็นไปได้นะ เปลี่ยนที่เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ให้ความสัมพันธ์นี้มันสามารถเดินหน้าไปต่อได้อะ ก็มองว่าอะไรที่ไม่เข้าใจกันจะมีการปรับความเข้าใจกันนะคะ รวมถึงในเรื่องการหึงหวงหรือแบบอยากกักขังไว้แบบคือแบบอากาศมันได้อะก็อยากอยู่ด้วยกันสองคนตลอดทั้งวันได้ไหมอะไรแบบนี้นะคะ ก็อาจจะเกิดขึ้น <laughs> มาดูกันต่อ Healing Heart ไม่ใช่สิ Heart to Heart Conversation เปิดใจที่จะพูดกันด้วยหัวใจกันเนี่ย แบบตรงไปตรงมานะ ให้หัวใจคุยกันนะคะ เราไม่ต้องไปคุยกับเขานะคะ ให้หัวใจเรากับเขาคุยกัน เว้ย คุยยังไงนะคะ อ่ะ ยังไงอ่ะ บางคนก็กลัวนะคะ กลัวที่อีกฝ่ายหนึ่งจะไปมีใคร อาจจะเป็นเราหรือเขาก็ได้ มันก็เลยมีในเรื่องของความหึงหวง กลัวในเรื่องขาดแคลน กลัวเดี๋ยวไม่มีใครเป็นสปอนเซอร์ support ให้กันและกัน อะไรแบบนี้ หรือแบบกลัวที่จะต้องอยู่คนเดียว กลัวที่จะโดนทิ้งนะคะ ก็ อาจจะมีในอารมณ์ของการไล่ล่า การตามจิก การหึงหวงนะคะ เพราะในใจมันอาจจะรู้สึกขาดแคลน อะไรที่อยู่ในใจมันเลยทำให้เราไม่มั่นใจ แล้วก็มันมีแนวโน้มว่า อย่างเช่นคนที่หน้าตาดี คนที่หน้าตาไม่ดีกว่าเนี่ย มีแนวโน้มที่จะหึงหวงอีกฝ่ายได้มากกว่า อันนี้เป็นงานวิจัย ซึ่ง ซึ่งก็จริงหนึ่งนะคะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้จริงทั้งหมดนะคะ แต่มันก็จริงนะคะ <laughs> ก็หวงแหละนะคะ หรือบางคนคารมดี วาทศิลป์ดีอะไรเงี้ย ก็หวงหึงหวงเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ทีเนี้ย มันก็แล้วแต่บุญแต่กรรมของแต่ละคนเนาะ ก็พูดยากเหมือนกันนะ อารมณ์มันจะแนวๆนี้นะคะ ดังนั้นประคองไว้ อันไหนปล่อยวางได้ นิ่งได้ อยู่กับตัวเอง โฟกัสตัวเองเป็นหลักเนี่ยจะดีกว่า แต่ก็ต้องคุมพฤติกรรม กันและกันด้วยนะคะ ถ้าปล่อยเลยตามเลยก็เรียบร้อยนะคะ <laughs> ถ้าปล่อยเลยตามเลยก็เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ ก็ ก็ดูบ้าง แต่บางคนก็นอนด้วยกันข้างๆตลอด แต่เขาก็ อืม ไปแอบกินกันตอนไหนนะคะ อ่ะ ก็มี ดังนั้นมันก็หลายอย่าง มาที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนี้หนักเลย ยังไง เป็นช่วงจังหวะฮีลใจกันนะคะ เขาอาจจะกลับมาง้อคุณก็ได้เนาะ หรือบางคนนะมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวนะคะ ลูก คุณพ่อคุณแม่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะ มีปมหรือต้องไปใช้เวลาในเรื่องราวเหล่านั้น แม่หมอมองว่า บางคนอาจจะมีปม เกี่ยวกับครอบครัวมาก่อน มันต้องได้รับการเยียวยา แต่ทีนี้ แต่ทีเนี้ยไพ่ใบนี้มันออกมาเนี่ย heartbroken นะคะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เรามีปัญหากันมากๆก็ได้นะคะ แล้วก็อยากจะคืนดี มีการง้อคืนดีให้กลับคืนมานะคะ แต่ก็อาจจะอยู่ในระหว่างแบบจะจะให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาสนะคะ หรือจะอยากกลับไป ใช้ชีวิตร่วมกันอีกไหมนะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มีตัวเลือกด้วยในความสัมพันธ์ มีคนเข้ามาสนใจนะคะ แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่เป้าหมายหลักของคุณหรอก จริงๆเป้าหมายหลักของคุณมองถึงอนาคตในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ อยากให้มันดีอะไรยังไง อยากให้มันเป็นยังไงนะคะ บางคนอาจจะดีลกับคนที่เป็นทางไกลต่างชาติต่างภาษาไปเลยก็เป็นไปได้ มีในเรื่องรักหลงด้วย The Star การปล่อยวาง การอยู่กับตัวเอง การโฟกัสกับตัวเองนะคะ สร้างตัวเองเป็นพลังงานแรงดึงดูด ที่มันเกิดขึ้น อืม แล้วก็มีคนใหม่ๆเข้ามา ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แม่หมอมองว่า เราอาจจะเจอคนที่เป็นสายเที่ยวสายปาร์ตี้ แล้วตัวเขาเองก็อาจจะเจ้าชู้มากๆก็ได้นะคะ แล้วก็ซึ่งทำให้อาจจะเล่นเกมกับเราบ่อยมากเลยนะ เล่นเกมอะไรมาริโอหรือเปล่าหรือเตอร์ติสนะคะ <laughs> อาร์ โอ วี หรือยังไงนะคะ เออ นั่นน่ะ ซึ่งบางทีคุณก็รู้สึกว่า อืม การประสานรอยร้าวหรือเรื่องที่เขาทำเจ็บปวดกับคุณในที่ผ่านมาน่ะ มัน มันยากเหลือเกินที่จะเดินต่อนะคะ บางทีช่วงจังหวะนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ได้อยู่กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะ แต่มีคนใหม่เข้ามานะคะ หรือว่าเขาอาจจะกลับเข้ามาง้อคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่ทุกอย่างมันแล้วแต่คุณนะคะ คุณเป็นผู้ใช้ชีวิตแล้วก็เป็นผู้ที่จะเลือกได้ในทุกความสัมพันธ์เลย ต่อมามาที่คนโสด คนโสดเป็นยังไง คนโสด ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือเราทั้งสองคนต่างเป็นเหมือนเด็กน้อยด้วยกัน หรือบางคนอาจจะมีลูกติดมาก็เป็นไปได้นะ มีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับเด็กนะคะ หรือมีเด็กที่อยู่ภายในของเราที่ต้องการ เยียวยารักษา หรือเวลาเรารู้สึก มีใครสักคนมารัก เราก็อยาก จะให้เขารักเราแค่คนเดียว ไม่อยากให้เขาไปไหนนะคะ ซึ่งการเติบโตในแต่ละครอบครัวอาจจะไม่เหมือนกัน มีคนเข้ามาจีบนะเธอ นะ อ่า พอไพ่มาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็รู้สึกดีกับเขาด้วย แล้วก็มีแนวโน้มว่าคนคนนั้นก็จะรักคุณด้วยเช่นกันนะคะ ต่างคนต่างชอบนะ อ่า นะ มีใครบางคนที่ตรงใจที่เข้ามานะคะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีคนที่เขาทำตัวเป็นเด็กหรือเปล่า หรือมีปมอะไรในวัยเด็กหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นเราก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะเด็กกว่าก็ได้ แต่ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนแบบ เจอ เจอคู่หรือเปล่า คู่แบบไหนนะคะ คู่ คู่ที่แบบรู้สึกเหมือนกัน รู้สึกเหมือนกัน แต่ไม่รู้เขาดีหรือไม่ดีนะ ก็แล้วแต่วาสนาของแต่ละคน <laughs> ทุกคนบอกอะไรเนี่ยแม่หมอ เนี่ยมีตัวเลือกมีความรักเข้ามา ความรักที่คุณไปขอพรที่ไหนนะคะ ที่วัดไหนถ้าคุณได้แล้ว บอกด้วย ปักหมุดไว้ให้ด้วยจะไปนะคะ <laughs> ว่าไปนั่น อุ๊ย คนโสด คนโสดก็แซ่บนะ เดือนนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันนะคะ หรือว่าเรา อะไรเนี่ย ติวเตอร์ติวใจ <laughs> อะไรแบบนี้หรือเปล่านะคะ ไพ่ สำหรับเดือนนี้ราศีธนูเนี่ยคำอธิษฐาน คำอธิษฐานสิ่งที่คุณขอนะคะคุณจะได้รับพรนะ คุณจะได้รับมันนะคะคำอธิษฐานคุณเป็นจริง คุณจะได้รับการอวยพรจากจักรวาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือจากที่คุณสะสมบุญบารมีมาต่างๆนานา แต่บางคนบอกว่าแม่หมอขาทำเลวมาตลอดเลยค่ะ คุณ แล้วคุณอยากได้อะไรอ่ะ <laughs> คุณทำเลวมาตลอดแล้วคุณอยากได้อะไรอ่ะ เออกรรมเวรมันก็จะสนองคุณนะสินะคะดังนั้น ผลบุญที่คุณเคยทำเคยสะสมมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบันน่ะคุณจะได้รับมันคุณจะสมหวัง ตาม พลังบุญที่คุณเคยทำมานั่นแหละนะคะทำน้อยก็ได้น้อยทำมากก็ต้องได้มากแน่นอนนะคะขอให้ราศีธนูมีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ